จูจูดูดูดีดาดีดาดาดา จูจูดูดูดีดาดีดาดาดา จูจูดูนะไฮฮา จูจูดูดูดีดาดีดาดาดา จูจูดูดูดีดาดีดาดาดา จูจูดูดูไฮฮา ได้ยินเสียงแว่วดังแผ่วมาแต่ไกลไกล ชุ่มชื่นฤทัย ว่าได้จะป่า ฟังเสียงบรรเลงบรรเลงดังเพลงประสานโอโซลาทิพวิมานประทานกล่อมใจ ใกล้ยามแสง ทองส่อง ฉันคอยมองจ้องฟ้าเรื่องลำไหล ลมโบกโบยมา หนาวใจ หนาวเพียงไรโลชอบเพียงไรตะวันจะมาตะวันจะมา ไทยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมะลิวันควรยินละอุ่นทองโอ้ในยามนี้เพลินหนักหนาแสงทองนวลผ่องหน้าผาแสงเพลินอุราสำราญ หมู่มวลที่หกบินหกมาแต่รังนอนเฝ้าเชยชิดช้อนลิ้มชมบัวบานยินเสียงบรรเลงดังเพลงขับขานสอดท้องกังวานสับสานจับใจ ใกล้ยามแสงทองส่อง ฉันคอยมองจ้องฟ้าเรื่องลำไหล ลมโบกโบยมา หนาวใจ หนาวเพียงไรโลชอบเพียงไรตะวันจะมาตะวันจะมา ไทยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมะลิวันควรหินละอุ่นหอ โอ้ในยามนี้เพลินหนักหนาแสงทองนวลผ่องหน้าผาแสงเพลินอุราสำราญหมู่มวลที่หกบินหกมาแต่รังนอนก็เชยชิดช้อนลิ้มชมบัวบานยินเสียงบรรเลงดังเพลงขับขานสอดท้องกังวานสับสานจับใจ ยินเสียงบรรเลงดังเพลงขับขานสอดท้องกังวานสับสานจับใจ Every morning you give me small and white, small and white, and bright, pink and blue, look happy to me. We blossom on snow where you blue and go, blue and go forever. Edelweiss, Edelweiss, it's my homeland forever. Small and white, small and white, and white, pink and white, look happy to me. We blossom on snow where you blue and go, blue and go forever. Edelweiss, Edelweiss, it's my homeland forever.
อยากเป็นนกเหลือเกินนกนกนอนกเจ้าหกเจ้าเหินทั้งวันนกเจ้าคงเหินเหินลอยแล้วลิ่วลองปั๊มปะดำปะดำปั๊มปะดำปะดำปั๊มแม้เป็นนกได้ดังใจจินตนาฉันคงเลิกหอเพราะเพียงเชยชมตัวทองและพอให้สุขภาสุขาวดี ชิมที่วิมานเมืองฟ้า
ความไฟจะทนพื้นดินเฮินไปทั่วถิ่นที่มีดาราผู้อยากจะรู้เป็นนักเป็นนา ดาราตาอยู่ใหญ่ อยู่เยาก็เศร้าหรือไรหรือดาวเกี่ยวไกลเหตุใดดาวจึงโซน ปั๊มปะดำปะดำปั๊มปะดำปะดำปั๊มปะดำปะดำปั๊ม ปั๊มปะดำปะดำปั๊มปะดำปะดำปั๊มปะดำปะดำปั๊มแสนสุขสมนั่งชมวิหก อยากเป็นนกเลือกดอกเป็นนกนกนอนกเจ้าหกเจ้าเหินทั้งวันนกเจ้าคงเพลินเพลินลอยและลิ่วลองปั๊มปะดำปะดำปั๊มปะดำปะดำปั๊มแม้เป็นนกได้ดังใจจินตนาที่คงเลืองลอยก็เพียงเชยชมทั่วท้องนภาให้สุภาสุภาวดี ชิมพลีวิมานเมืองฟ้าความความเคยจะทนพื้นดินเหินไปทั่วถิ่นที่มันมีดาราผู้อยากจะรู้เป็นนักเป็นนา ดาราที่ตาอยู่ใหญ่ อยู่เยาก็เศร้าหรือไรหรือดาวเกี่ยวไกลเหตุใดดาวจึงโซน เหตุใดดาวจึงโซน
ค่ะความสามารถนะคะของหนูๆน้องๆจากโรงเรียนวัดหนองกลางดงนะคะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตสองค่ะ ขอเสียงปรบมือให้นกน้อยๆ